สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว SUZUKI VERDE นะครับ อันนี้เป็นสีเดิมญี่ปุ่นนะครับ สีบรอนซ์เงิน นี่นะครับ ให้ดูรอบๆครับ ยาง ดอกเยอะนะครับ หน้าหลังเลย นี่นะครับ ดอกเยอะหน้าหลังเลย นี่ มีบล็อก เก็บของได้เยอะนะครับ มีฝาปิดกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะฮะ นี่นะครับ ปิดลงมาอย่างเงี้ยปึ๊บ โอเค ไม่ สี่พันสี่ร้อย โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกัน ไฟหน้า สูง ต่ำ ไฟเลี้ยว แต่ ไฟเบรก ไฟเบรก นะครับ กระจกมีให้นะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่นะฮะ อ่า เดี๋ยวมาฟังรอบเบิ้ลกัน นะครับ ใครสนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า สอง เก้า ศูนย์ แปด แปด นะครับ By สามแปดสามแปด EXPRESS ขอบคุณครับ